โอเค ทบทวน วิธีสร้าง วิธีทำข้อสอบด้วย Google Form เนาะ งานวันนี้นะครับ งานวันนี้เราแบ่งกันคนละสิบสองข้อเนาะ วิธีทำ Google Form ทำไงครับ ข้อสอบใน Google Form เราเข้าอีเมลแล้วใช่ไหม ใครใครจำไม่ได้ตามเลยครับทำตามเลย เข้ามาที่เข้าอีเมลปุ๊บจะเป็นล็อกอินเป็นรูปเราเนาะ แล้วก็จะมี Google App แอปของ Google เนี่ยเก้าจุดมหัศจรรย์ตัวนี้แอป Google คลิกเข้าไป จากนั้นเราไปหาคำว่า Drive Drive หรือ Google Drive ปั๊บ จากนั้น ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้จะครับมีคำว่าใหม่นะครับเออ new ภาษาอังกฤษ new นะภาษาไทยใหม่ เราจะไปสร้างไฟล์ข้อสอบหนึ่งข้อเอ้ยหนึ่งหนึ่งไฟล์คลิกเข้าไป ใหม่หรือ new นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างครับ มันจะมีคำว่า Google Form เจอไหม ทันไหมใครไม่ทันยกมือ ถึงไหนแล้วเข้าเข้าอีเมลยัง ไม่ทันตรงไหน อ่าทบทวนอีกทีหนึ่ง อ่าเข้ามาเลยนะครับเอาใหม่เลยปุ๊บเราเปิดแท็บใหม่ปุ๊บเราล็อกอินเข้าอีเมลอะไรนี้เข้าอีเมลยังครับ เข้าอีเมลยัง ปุ๊บจะมีรูปเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ขึ้นยังรูปเธอ ขึ้นเลยนะ ข้างๆรูปเราจะมีแอป Google เป็นเก้าจุดมหัศจรรย์นั่นเรียกเรียกว่า Google App คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับปั๊บ หาคำว่า Drive D R I V E ภาษาอังกฤษนะ ภาษาไทยว่า Drive ตัวนี้ ปึ๊บคลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง มันเข้าสู่ Google Drive เรานะครับจากนั้นมาที่ ใหม่ครับหรือ New เครื่องหมายบวกอ่ะด้านซ้ายมุมบนด้านซ้ายคลิกหนึ่งครั้ง ปั๊บจากนั้นเลื่อนลงมาครับมันจะมีคำว่า Google Form เลื่อนมาทางขวาครับ เลือกแบบแบบทดสอบที่ไม่มีข้อมูล เราจะได้ข้อสอบขึ้นมาอย่างนี้ ปั๊บ นะ จากนั้นเราก็ไปพิมพ์ชื่อหัวข้อสอบ ปึ๊บอยู่ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ตรงนี้ นี่แบบประเมินรายงานการวิจัยข้อที่ x ถึง y เรามากลับไปที่ Google Form นะครับ เปลี่ยนชื่อตรงนี้ชื่อหัวกระดาษ วางลง แบบประเมินรายงานการวิจัยข้อที่ x ถึง y เราก็ไปดูของเราเราเราไปชอบข้อไหน ปึ๊บสมมติเรา อ่าเลขที่หนึ่งนะครับก็ข้อที่หนึ่งถึงสิบสองเราไปเปลี่ยน ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบสอง นะอันนี้อันนี้เป็นชื่อหัวกระดาษ ชื่อหัวกระดาษ ถ้าเราอยากเปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับชื่อไฟล์ของเราเราไปคลิกที่มุมบนด้านซ้าย คำว่าฟอร์มไม่มีชื่อตรงนี้นะครับ วิธีเปลี่ยนชื่อไฟล์อันนี้ชื่อหัวกระดาษนะ ชื่อไฟล์เราไปคลิกที่ชื่อไฟล์หนึ่งครั้งปุ๊บ มันจะ copy ชื่อหัวกระดาษมาใส่ในชื่อไฟล์เลยปุ๊บ อันนี้มันจะบอกว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงของคุณไปหมดเรียบร้อยแล้วครับใดๆนี้นะบันทึกเรียบร้อยแล้ว โอเค
ทำไมทำไมทำไม่ทัน
ไม่ทันนะ
คิดว่าเองถูกว่าเอง
คือเองนะ ทีนี้ไอ้ไอ้ที่พวกเราน่าจะลืมนะครับก็คือการตั้งค่าทันไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันตรงไหนครับ ตั้งแต่เริ่มแล้วป่ะ อ๋อไอชื่อเรื่องนี้มาจากไหนนะครับอยู่ใน Facebook ข้อที่สี่นะแบบประเมินรายงานการวิจัยเนี่ยอยู่ข้อสี่ตัวนี้ การส่งข้อสอบประเมินงานวิจัยนั้นให้ตั้งชื่อไฟล์เป็นแบบประเมินรายงานการวิจัยข้อที่ x ถึง y นะ ทันไหม
ตามจากแล้วไง
โอเค ตอนนี้ถึงไฮไลท์แล้วไฮไลท์สำคัญ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตั้งค่าครับมาที่มันมีอยู่สามแท็บมีเมนูอยู่สามตัว ตั้งค่า คลิกที่ตั้งค่ายังไป ตรงนี้เราเลือกตรงเป็นทำเป็นแบบทดสอบดูนะ
เปิดไหม
เปิดไว้ ตรงเผยแพร่คะแนน เราจะไม่เผยแพร่คะแนนทันทีเพราะงั้นเดี๋ยว เพื่อนๆจะรู้ว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่นะครับให้ปิดภายหลัง มาติ๊กเลือกหลังจากการตรวจสอบด้วยตนเองนะครับ การตั้งค่าสำหรับผู้ตอบ พวกนี้เราจะปิดให้หมดเลยทั้งคำตอบที่ถูกที่ผิดคะแนนเนี่ยปิดให้หมดเลยนะครับ ไม่ให้ดูไม่งั้นเดี๋ยวไปชะโงกดูของเพื่อน <laughs> มันจะเห็นหมดเลยข้อไหนถูกข้อไหนผิดเราปิดหมดเลยนะครับปิดหมดเลย จากนั้นมาที่การตอบกลับ ตรงสามเหลี่ยมหัวทิ่มลงเราเรียกว่า drop down list ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไป เราไปเลือก จำกัดให้ตอบเพียงครั้งเดียว ครั้งเดียวนะครับ ตอบครั้งเดียวคือเป็นแบบทดสอบก่อนเรียนหลังเรียนเราจะเป็นครั้งเดียวนำเสนองานนำเสนอ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกัน เลือกสับเปลี่ยนลำดับของคำถาม อันนี้ก็คือ ในสิบสองข้อที่เราได้รับมอบหมายนะครับมันจะวิ่งไปวิ่งมาหนึ่งถึงสิบสองวิ่งไปวิ่งมานะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่เลขหน้าข้อ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามข้อที่สี่ข้อห้าไม่ต้องใส่มันจะวิ่งไปวิ่งมาเองเราจะใช้ สับเปลี่ยนลำดับของคำถามเป็นแบบแรนดอมเรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วอย่างอื่นไม่ได้ตั้งอะไร จากนั้นกลับมาที่ โอเคการตั้งค่าโอเคไหม กลับมาที่คำถามครับปั๊บ ทีนี้ ตรงคำอธิบายแบบฟอร์ม ยกตัวอย่างเช่น
ไม่รู้ว่าพิมพ์ได้ไหม
เราจะบอกว่าอะไรดีไป อย่าบอกอะไรกับท่านผู้ท่านท่านทำทดสอบ อย่าบอกอะไรไป จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงข้อเดียวอะไรกันแล้วแต่เธอนะอ่าที่มาถึงคำถามกันเลย คำถามปุ๊บตรงนี้ ทุกคนมีเหมือนกันไหมครับตรงนี้มีข้อเดียวโดโดมาไหม มีนะเราก็ไปสร้างข้อสอบขึ้นมา เราก็ไปดูของเราปุ๊บ งานวิจัยเรา ดูในแบบประเมินครับดูในแบบประเมินเราก็ไปเลือกเป็น พี ดี เอฟ นี่ก็ได้ เลือกไฟล์ พี ดี เอฟ อ่าทีนี้เราก็จะไปดู เอาอะไรดีอ่ะ ยกตัวอย่างสักหนึ่งข้อ สมมติข้อที่ยี่สิบหก ยกยี่สิบหก จะออกข้อสอบยังไงครับมันมันมันมีเนื้อหาอยู่แค่นี้ข้อยี่สิบหกนะ วัตถุประสงค์สอดคล้องกับชื่อเรื่อง เราจะออกข้อสอบว่าไงดี ฮะ
ผมทุกข้อ
เอออย่างเช่น ข้อใดกล่าวถูกต้อง เกี่ยวกับวัตถุประสงค์งานวิจัยก็ ขอเธอก็ต้องเอามีข้อถูกข้อหนึ่งอ่ะ พอได้ไหมครับพอได้ไหม อันนี้เธอต้องออกข้อสอบเองโดยใช้โดยใช้เนื้อหาที่มี ข้อความที่มีอยู่แค่นี้ ของแบบประเมิน
ก็คือเอาที่เป็นโจทย์แล้วเราไป
ใช่ใช่ใช่โอเคเลยไหมโอเคไหมอันนี้เป็นโจทย์แล้วเธอต้องออกแบบแล้วออกแบบคิดนิดนึงคิดนิดนึงเนี่ยคิดนิดนึงว่าจะออกแบบมันใช่หรือไม่ใช่ข้อใดข้อใดไม่ใช่ข้อใดใช่อะไรเงี้ยนะ เราไปดัดแปลง ข้อของเธอเกี่ยวกับวัตถุประสงค์งานวิจัย อันนี้มันอยู่ที่ไอเดียของแต่ละคนละ นะเราก็มาพิมพ์ เราก็มาพิมพ์ใน คำถาม อันนี้เราเลือกเป็นแบบหลายตัวเลือกนะครับหลายตัวเลือก อ่าสมมติ ไปหนึ่งบวกสามได้อะไร ได้อะไรไป ไม่ยอมอีสุครูสมมติครูสมมติ เดี๋ยวเธอก็ต้องออกแบบของเธอเองนะ ปึ๊บ เดี๋ยวตอนนี้เงยหน้าขึ้นมาก่อนครับเงยหน้าขึ้นมาก่อนตอนนี้ไฮไลท์สำคัญก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าข้อไหนถูกครับไป สมมติว่ารู้ข้อถูกข้อถูกหนึ่งบวกสามเท่ากับ ข้อไหนถูกครับ ข้อไหน ในข้อหนึ่งไม่มีข้อหนึ่งเลย ข้อแรก <laughs> ข้อแรก มันไม่มีชื่อข้อนะ มันแล้วก็ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่เลขหน้าข้ออย่างเช่นข้อที่หนึ่งก็ไม่ต้องใส่ก็ขอข้องออะไรก็ไม่ต้องใส่นะครับ วิธีการเฉลยนะครับคลิกที่ คำว่าเฉลยคำตอบด้านล่างครับทางล่างคลิกหนึ่งครั้งปึ้ง มันจะให้เฉลยข้อไหนถูก ข้อแรกข้อตอบว่าสี่ ที่สำคัญส่วนใหญ่มือใหม่หัดขับลืมใส่คะแนน เพื่อนทำหมดตั้งสิบห้าข้อแล้วคะแนนไม่ให้สักคะแนนหนึ่ง ข้อนี้ถ้าเพื่อนคลิกถูกเราให้กี่คะแนน หนึ่งแล้วก็เพิ่มเข้าไปหนึ่งคะแนน อย่าลืมติ๊กข้อถูกและอย่าลืมติ๊กให้คะแนนให้เพื่อนด้วยและคลิกที่ปุ่ม เสร็จสิ้น เท่านั้นยังไม่พอต้องทำอะไรอีกครับ จำจำเป็นจะต้องออกข้อจำเป็นจะต้องตอบข้อสอบข้อนี้ไหม จำเป็นไหมครับ ทุกคนต้องจำเป็นไหม จำเป็นนะครับไม่งั้นเพื่อนไม่กาก็ก็ได้ก็ก็สามารถส่งคำตอบได้ เหตุผลก็คือเราบังคับ โอเค ไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งนี่ มาที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ ตัวเลือกอื่นๆเงยหน้าขึ้นก่อนเงยหน้าขึ้นก่อนมองมองจอครับคลิกเข้าไปครับปึ๊บ ตรงนี้เราเลือกอะไรครับ มีอธิบายเพิ่มไหมหรือ ระบุคำตอบไหมตรงนี้ให้เราเลือกเป็น สลับลำดับของตัวเลือกคือกขอคงอตัวนี้จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ ในการตั้งค่าเราสลับข้อสอบส่วนในแต่ละข้อเราตั้งให้มันสลับ ตัวเลือกนะครับสลับตัวเลือก พอหลังจากเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ duplicate หรือทำสำเนาตัวนี้ครับดูไงหน้าดูก่อนนะครับข้างๆถังขยะนะครับ คือการตั้งค่าเหล่านี้เราจะได้ค่า ตั้งค่าตัวเลือกจำเป็นแล้วก็ สลับตัวเลือกนี่ duplicate มาอีกหนึ่งข้อปุ๊บมันจะได้ข้อเหมือนกันในข้อหนึ่งเราก็มาเปลี่ยนโจทย์ให้เป็นข้อสองของเรา ทำอย่างนี้เรื่อยไปจนครบสิบสองข้อ ก็เอวังด้วยประการฉะนี้ มีใครสงสัยไหมครับ ใครสงสัยไหม ลองทำดูก่อนมันยากที่ตรงออกแบบ คำถามว่าจะตั้งโจทย์ยังไงตั้งช้อยยังไง กลยุทธ์ที่ดีไซน์ออกแบบข้อสอบนะโอเคลองทำดูครับ